สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่บ้านหลักสูตรความสำเร็จอาจารย์เปิ้ลค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าสดชื่นแจ่มใสแล้วก็มีพลังนะคะ วันนี้ก็อรุณสวัสดิ์นะคะยามเช้านะคะกับเนปาลนะคะ 6:50 น.ค่ะ ไม่ทราบว่าประเทศไทยนั้นเวลาเท่าไหร่แล้วนะคะ อยู่จังหวัดอะไร ประเทศอะไร ประเทศไทยกี่โมงแล้ว ฝนตกหนาวหรือเปล่านะคะ ก็ส่งต่อพลังงานดีในการทักทายอาจารย์เปิ้ลขึ้นมาได้นะคะกับบ้านหลักสูตรความสำเร็จอาจารย์เปิ้ลเป็นรายการยามเช้านะของทุกวันเลยค่ะ อาจารย์เปิ้ลก็จะมาไลฟ์นะคะ แล้วก็ส่งต่อพลังงานดีแบบนี้ค่ะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลก็มาจากวิวชั้น 5 นะคะ ของโรงแรม 5 ดาวของเนปาลนะ แล้วก็เอาให้ดูโอ้โหดูสิเห็นเมืองทั้งเมืองเลยค่ะ สุดยอดมาก นี่ไม่ใช่จอทีวีนะ อันนี้คือเมืองของเขาจริงๆ คือเป็นเมืองยามเช้านะคะ แล้วที่นี่เป็นอะไรที่แบบประชากรหนาแน่นมากนะเหมือนกรุงเทพเลยค่ะรถติดนะคะแล้วก็มีคนอยู่เยอะมาก สวัสดีจากพี่จารุตค่ะนะคะสวัสดีพี่กัญญาค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาในเวลาเช้า อรุณสวัสดิ์ธรรมะสวัสดีนะคะ อาจารย์เปิ้ลก็อยู่ในโปรแกรมนะคะของการปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็จาริกแสวงบุญเนี่ยจนดำเนินมาในวันที่ 10 แล้วนะคะ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่อาจารย์เปิ้ลจะเดินทางศึกษาพระธรรม ปฏิบัติธรรมแล้วก็ออกจาริกแสวงบุญนะคะ ก็ ถือศีลเนี่ยก็ตั้งแต่8ถึง5นะคะ แต่ว่าศึกษาพระธรรมเนี่ยศึกษาทุกวันจากพระเจ้าพระสงฆ์แล้วก็จากแหล่งความรู้นะคะสถานปฏิยกรรมนะคะสมัยโบราณนะคะอรุณสวัสดิ์ค่ะโอเมืองไทย8โมงเช้านะคะ ที่นี่ประมาณ 6:52 น.ก็จะโมงหนึ่งแล้วแหละนะคะ เพราะว่าที่ประเทศไทยอ่ะจะเร็วกว่าที่นี่ประมาณ 1 ชั่วโมงกับประมาณ 15 นาทีนะคะ อาจารย์เบิ้ลก็เลยมาส่งต่อพลังงานดีแบบสั้นกระชับนะคะ แต่ได้ใจความเพื่อให้พวกเราทุกคนนั้นหายคิดถึงนะคะ มาเติมเต็มเรื่องของพลังจิตใต้สำนึก มาเติมเต็มในเรื่องของจิตวิทยา มาเติมเต็มในเรื่องของพลังงานนะคะ ซึ่งเราทุกคนอยู่ตรงนี้เนาะ ก็จะเห็นได้ว่าสัญญาณรักอาจารย์เปิ้ลค่อนข้างชัดเจนนะคะ แต่ว่าหลายๆวันที่ไม่ค่อยได้ไลฟ์เป็นจิตลักษณะเนื่องจากว่าการเปิดโรมมิ่งสัญญาณมาไทยนะคะไม่ค่อยชัดค่ะ แต่ว่าสัญญาณที่โรงแรมเนี่ยชัดแจ้วเลยนะคะ อาจารย์เปิ้ลก็เลยถือโอกาสไลฟ์เป็นการทักทายแล้วกันนะคะ แล้วก็เป็นการส่งต่อพลังที่ยอดเยี่ยมให้กับพวกเราทุกคนค่ะ รักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะ มีความสุขสดชื่นแจ่มใสมีพลังกับทุกอย่างที่เราเป็นคนเลือกนะคะทำอะไรก็ดีค่ะนะคะ สวัสดีคุณนงรักค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากให้อาจารย์เปิ้ลขานชื่อนะคะ เขียนชื่อเล่นขึ้นมาได้นะ บางทีอาจารย์เปิ้ลอาจจะอ่านชื่อผิดอะไรผิดไปก็ให้อภัยกันนะคะ ไลฟ์นี้ก็เป็นไลฟ์เติมพลังนะคะ นึกถึงแรงบันดาลใจที่มาจากตัวเองว่ามีชีวิตโชคดีเงินเข้าต้องรู้3สิ่งนี้ค่ะ ถ้าไม่รู้3สิ่งนี้โชคไม่ดีเงินไม่เข้าแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้ความโชคดีขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปัน ขอบคุณทุกพลังงานและความรักที่ส่งต่อไป แล้วก็ชมวิวเมืองเนปาลนะคะ เนปาลหนาวมากนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ตอนนี้ก็น่าจะอุ่นขึ้นมานิดนึงไหม โอ้อุ่นขึ้นมา1องศาค่ะตอนนี้11องศาละนะคะเห็นไหม ตอนนี้11องศาละนะคะก็คืออุ่นขึ้นมานิดนึงนะแต่ว่ากลางคืนเนี่ยก็คือแบบว่าที่นี่เขาจะรักษาอุณหภูมิไว้ที่21องศานะคะก็เหมือนกับฮีเตอร์นะคะสวัสดีคุณปูค่ะเช้าจากสุราษฎร์นะคะฝนตกไหมคะคุณปูนะคะเอาละค่ะเพื่อที่จะให้เข้าสู่เรื่องราวอย่างรวดเร็วนะคะนั่นก็คือมีชีวิตโชคดีเงินเข้าจะต้องรู้3สิ่งนี้อันดับแรกข้อที่1ต้องรู้พลังในตนเองค่ะรู้พลังในตนเองเนี่ยคือรู้ว่าเราสามารถมีอะไรทุกอย่างได้หมดในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นงานเป็นความรักเป็นสุขภาพเราไม่ได้อยู่ภายใต้การครอบงำของอะไรแต่ว่าเราอยู่ภายใต้อำนาจของตัวเราเองค่ะที่เราจะมีสิทธิ์ที่จะเลือกอะไรก็ได้ในแบบที่เราต้องการเนาะอย่างคนหลายๆคนเนี่ยมักจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเลือกไม่ได้ เรามีชีวิตที่เราเลือกไม่ได้เพราะว่าเราต้นทุนน้อยการศึกษาน้อยเราแต่งงานแล้วเราเป็นแม่ม่ายเราเป็นพ่อร้างเรามีความไม่ฉลาดเราไม่มีเส้นไม่มีอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนชอบคิดอย่างเงี้ยเกี่ยวกับตัวเองนะคะซึ่งอาจารย์ไม่อยากจะบอกว่าไม่จริงค่ะไม่เป็นความจริงเราสามารถมีอะไรก็ได้ที่เราต้องการจะมีเพราะว่าเรามีเรื่องของพลังจิตใต้สำนึกโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเวลาที่เรารับสารมาไม่ว่าจะเป็นการรับสารจากเรื่องของบรรพบุรุษที่ให้ข้อความมาเช่นเงินทองหายากนะชีวิตลำบากนะไม่มีไงใครก็ให้เงินกันฟรีแล้วก็ชอบใส่ข้อมูลของความโชคร้ายเนี่ยให้กับเราตั้งแต่วัยเยาว์พอเราโตขึ้นมาเราก็เจอเหตุการณ์โชคร้ายจริงๆแล้วเราก็บอกว่าเหตุการณ์โชคร้ายที่เราเจอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องยืนยัน support แล้วนะว่ามันเป็นเรื่องโชคร้ายจริงๆพอเรายิ่งใช้ชีวิตไปยิ่งใช้ชีวิตไปเราก็ดึงดูดเรื่องโชคร้ายขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนในที่สุดเนี่ยเราสิ้นหวังกับชีวิตที่เราคิดว่าชีวิตเราโชคร้ายเราคงไม่รวยเราคงไม่มีเงินเราคงไม่มีชีวิตที่ดีกว่านี้สิ่งสำคัญที่ยิ่งกว่าเงินทองและก็ ปัจจัยอื่นๆนะก็คือความสุขพอเรายิ่งอยู่ไปเราก็ยิ่งไม่มีความสุขพอเราไม่มีความสุขเนี่ยจิตใจเราก็หม่นหมองจิตใจเราก็ซึมเศร้าจิตใจเราก็ช้ำนะคะซึ่งตรงนี้อาจารย์เปิ้ลคิดว่าเราทุกคนเนี่ยไม่ควรจะอยู่ในสภาวะที่มีจิตใจช้ำแบบนั้นเพราะเราทุกคนควรอยู่ในจิตใจที่มันงดงามจิตใจที่ดีแล้วเราก็รู้ว่าเรามีความหวังเรามีพลังเราสามารถมีอะไรก็ได้ที่เราต้องการจะมีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญมากข้อที่1คือคุณต้องรู้พลังในตนเองก่อนนะคะหลายๆคนเนี่ยไม่รู้พลังในตนเองก็เลยไม่รู้ว่าจะดีไซน์ตัวเองยังไงนะซึ่งจริงๆแล้วอาจารย์เปิ้ลแต่เดิมเนี่ยอาจารย์ไม่ใช่คนอย่างนี้อาจารย์มันก็จะเป็นคนทั่วๆไปธรรมดานอนตื่นสาย ไม่ต้องรักษาสัจจะวาจาอะไรอยากทำอะไรตามที่เราต้องการพอไม่ได้อะไรตามใจมาก็ฟาดงวงฟาดงาว่าโลกใบนี้ไม่ยุติธรรมเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นเลยแล้วเป็นคนที่น่าเกลียดด้วยคืออยากให้คนรักแต่ตัวเองไม่น่ารัก อยากให้คนนู้นคนนี้รักอยากให้คนนู้นคนนี้ให้ความสำคัญแต่ว่าตัวเองไม่น่ารักเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราทำตัวไม่สอดคล้องแน่นอนค่ะว่าโลกใบนี้กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอเขาไม่มีวันให้รางวัลคนที่ทำความผิดเขาไม่มีวันที่จะให้รางวัลคนที่ไม่ได้เรื่องหรอกนะคะจนมาวันนึงอาจารย์เปิ้ลเจอเรื่องความทุกข์หนักมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานรวมถึงเรื่องสุขภาพประดังประเดมาในปีที่ 20 กลางๆนะแล้วทีนี้อาจารย์เปิ้ลก็รู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยหมดหวังละรู้สิอายุ20กว่าๆ25ก็รู้สึกหมดหวังกับชีวิตแล้วอะทีนี้อาจารย์เปิ้ลเนี่ยนะก็เลยรู้สึกว่าแล้วทำยังไงอะชีวิตจะดีขึ้นเชื่อไหมว่านาทีนะ moment in time นะกดสวิตช์ใจนะคะ moment in time ที่กดสวิตช์ใจว่าเฮ้ย แต่เราอยากมีความรักอะ แต่เราอยากมีเงินอะ แล้วเราก็อยากเป็นคนโชคดีด้วยอะ ทำไมอะเราอยากมีเงินเราอยากมีรักเราอยากมีความโชคดีอะ งั้นเราจะต้องมีความโชคดีสิใช่ไหมอาจารย์มันก็คิดอย่างนี้ ทีนี้อาจารย์เปิ้ลก็เลยคิดว่าเอาล่ะอะไรล่ะจะทำให้เราเนี่ยมีเงินอะไรจะทำให้เรามีงานทำให้เรามีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีความดีงามเกิดขึ้นอาจารย์เปิ้ลก็เริ่มศึกษา ในเรื่องของ ซีดีธรรมะแล้วก็อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธรรมะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้วก็ได้มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องของพลังจิตใต้สำนึกแล้วในที่สุดเนี่ยอาจารย์เปิ้ลก็มีความสนใจในเรื่องของจิตวิทยาก็เลยทำให้หิวกระหายความรู้นะไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นคอร์สเจอตัวไม่ว่าจะเป็นงานสัมมนาไม่ว่าจะเป็นการ coaching ไม่ว่าจะเป็นการอบรมอาจารย์เปิ้ลไปทุกงานนะเงินสำหรับอาจารย์เปิ้ลสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการลงทุนกับความรู้ อาจารย์เปิ้ลคิดว่าอาจารย์เปิ้ลเคยลงทุนกับผู้ชายอาจารย์เปิ้ลเคยลงทุนกับความสวยอาจารย์เปิ้ลเคยลงทุนกับอะไรหลายอย่างซึ่งมันไม่ทำให้เกิดสมองที่งอกงามไม่ทำให้เกิดชีวิตที่ดีขึ้นแต่การลงทุนที่ยอมจ่ายจนหมดตัวเลยนะคือความรู้เพราะว่ารู้ไหมความรู้เพราะเราจ่ายไปแล้วลงทุนไปแล้วไม่หายไปไหนอะมันก็เพิ่มพูนความมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มพูนความแข็งแกร่งให้กับชีวิตถูกไหมคะใครเห็นด้วยขอหัวใจรัวๆไหนใครเคยหมดเงินกับสิ่งที่มันไม่ทำให้เรารวยขอหัวใจรัวๆหน่อย นะคะแต่วันนี้ถ้าเราจะลงทุนทำอะไรสักอย่างเพื่อทำให้เรามีชีวิตที่งอกงามขึ้นมั่งคั่งขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นอาจารย์ว่าแนะนำว่าคุณกับอาจารย์เปิ้ลสองคนเหมือนกันเลยนั่นคือเราต้องลงทุนกับความรู้เท่านั้นถ้าเราไม่ลงทุนกับความรู้นะโอกาสรวยโอกาสมีความรักโอกาสสุขภาพดีไม่มีเลยบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมลงทุนกับสุขภาพดีอาจารย์เปิ้ลจ่ายตังเข้ายิมนะแล้วอาจารย์เปิ้ลเคยจ้างเทรนเนอร์ด้วยถามว่าพอจ้างแล้วก็ไม่ต้องจ้างอีกเพราะว่าเขาสอนเราเล่นเครื่องเล่นทุกอย่างก็เนี่ยก็คือลงทุนกับความรู้ไงต้องจ้างเทรนเนอร์จ่ายให้เทรนเนอร์เทรนเนอร์ถึงจะสอนแล้วว่าจะต้องออกกำลังกายท่าไหนถึงได้ bodyweight จะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เปิ้ลก็จะรู้ตรงนี้มาเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลงทุนกับความรู้เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งต้องรู้อำนาจในตนเนาะไอ้ความที่อาจารย์เปิ้ลลงทุนกับความรู้เนาะทีนี้อาจารย์เปิ้ลก็อ่านหนังสือเยอะนะอาจารย์เปิ้ลก็เริ่มก่อร่างสร้างตัวเกี่ยวกับตัวเองขึ้นมาเช่น ทำยังไงเราจะเป็นคนที่มีพลังเมื่อก่อนอาจารย์ก็บอกเฮ้ยฉันต้องการเป็นคนที่มีพลังนะก็คือง่ายๆเลยก็คือจัดแพ็กเกจให้ตัวเองเลยนะคะเขาบอกว่านาฬิกาชีวิตสำคัญมากใครที่เคยดูเคยอ่านนาฬิกาชีวิตนะคุณไปเปิดนาฬิกาชีวิตดูเลยว่าเราจะต้องทำทุกอย่างตามกระบวนการนาฬิกาชีวิต search เลยค่ะใน Google นะนาฬิกาชีวิตนะอาจารย์เพิ่งเคยโพสต์หน้าเฟซอยู่นะคะทีเนี้ย อันดับแรกตื่นนอนขึ้นมาใครที่มีสิทธิ์นะคะที่จะมีพลังเยอะ ปอดแข็งแรงคือคนที่ตื่นเช้าเท่านั้นอาจารย์เปิ้ลเนี่ยอยู่เมืองไทยเนี่ยตื่นที่ตี 3ตี 4ตี 5ไม่เคยถึงโมงหนึ่งถามว่าเป็นบ้าหรือเปล่าทำไมตื่นแล้วรู้ว่าแก่แล้วไม่ใช่นะอาจารย์เปิ้ลฝึกที่ว่าคือคนที่สามารถตื่นระหว่างตี 3ถึงตี 5ได้จะเป็นคนที่มีพลังภายในแข็งแรง เป็นคนที่มีปอดแข็งแรงเพราะว่าตี 3ถึงตี 5เป็นเวลาปอด พอเวลาที่เราลุกขึ้นมา สูดหายใจเวลานี้ เราจะค้นพบว่าปอดเราแข็งแรงขึ้น เราจะค้นพบว่าทุกครั้งที่เราดีดตัวขึ้นจากที่นอนช่วงตี 3ถึงตี 5คือการเอาชนะโมหะซึ่งมันครอบพลังออร่าครอบเนี่ยมันจะอยู่บนที่นอนพอเราสามารถลุกขึ้นตอนเช้าว่าปอดเราแข็งแรง เราเป็นคนที่มีพลังแล้วพอเราที่เราลุกขึ้นมาแต่เช้าปุ๊บเราสามารถบริหารจัดการเนี่ยเวลาตลอดทั้งวันได้ค่อนข้างดีแล้วก็สามารถทำอะไรได้เยอะขึ้นมีเวลาในการเพิ่มพูนการเงินได้เยอะขึ้นมีเวลาในการเรียนรู้มากขึ้นมีเวลารีแลกซ์มากขึ้นมีเวลาที่ได้คิดและตรึกนึกกับตัวเองมากขึ้นนะคะ ตีสองก็ยังได้อยู่ค่ะเสียนบแต่ว่าถ้าตามนาฬิกาชีวิตเนี่ยสตาร์ทที่ตี 3นะสตาร์ทที่ตี 3ตื่นนะคะเพราะว่าช่วงตอน5ทุ่มเนาะ ช่วงตอน5ทุ่มถึงตี 2อ่ะจะเป็นช่วงเวลาของตับนะคะเป็นช่วงเวลาของตับของเครื่องในเรานะคะซึ่งมันก็แก่ไปเรื่อยๆนะคะถ้าเราไม่หลับช่วงนี้จะทำให้ตับแก่ไตแก่นะคะซึ่งไตกับตับเนี่ยมันก็ไม่เด็กไปกว่านี้แล้วเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นข้อ1ต้องรู้พลังในตนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังจิตใต้สำนึกก็ต้องเรียนรู้นะคะใครยังไม่เคยเรียนรู้นะคะทัก inbox มาเรียนกับอาจารย์เปิ้ลนะ999 บาทค่าครูรุ่นพี่เรียนนะคะพลังเนรมิตนะ 3,999 บาทนะคะแล้วก็มีอีกหลายคอร์สอีกหลายตัวเหมือนกันที่ทำให้เราเรียนรู้เรื่องของพลังในตนนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะเราก็สามารถที่จะเพิ่มพูนเรื่องของอำนาจจิตได้พลังในตนเนี่ยเพิ่มของอำนาจจิตได้เช่นการมีศีลการฝึกสติการฝึกสมาธิซึ่งศีลตรงเนี้ยคือต้องเข้มงวดค่ะต้องใช้กำลังใจกดข่มถ้าเราบอกว่าฉันไม่ต้องออกแรงเรื่องศีลมากมันเหมือนเราไม่ได้เข้มงวดกับตัวเองสมาธิก็จะมี2แบบด้วยกันคือสมาธิเพื่อเป็นสมถะสมาธิกับสมาธิที่ฝึกเพื่อสติคือวิปัสสนาสติให้ศึกษาการฝึกสติกับหลวงพ่อปราโมทย์ปราโมชโชก็ได้หรือว่าครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอรหันต์นะคะก็จะทำให้เรามีอำนาจในตนขึ้นมานะอันนี้ก็เป็นเหมือนกันที่อาจารย์เปิ้ลค่อยๆแบบเหมือนจัดแพ็กเกจให้ตัวเองขึ้นนะใครแชร์ให้อาจารย์เปิ้ลแล้ว10แชร์ขอให้วันนี้เงินเข้า10ล้าน100ล้านพันล้านจากทุกทิศทางแบบไม่ต้องมีเหตุผลนะคะต่อมาจากนั้นนะคะเมื่อเรารู้พลังในตนปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มพูนเรื่องของ skill เช่นบางทีเรานั่งอยู่ที่เดิมเราอยู่ที่เดิมๆเนี่ยมันไม่ทำให้เรารวยขึ้นแต่ถ้าเราจะรวยขึ้นมั่งคั่งขึ้นเนี่ยมันเกิดจากตัวเราเนี่ยเป็นคนที่โฟกัสว่าเราจะต้องมีเป้าหมายใหญ่ที่เราจะไปให้ถึงข้อ2ค่ะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนต้องมีเป้าหมายที่ใหญ่แล้วต้องมีเป้าหมายที่แรงกล้าเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยพอต้นชีวิตเนี่ยเราเจอเรื่องราวไม่ดีขึ้นมามันทำให้เราไม่กล้าตั้งเป้าหมายมันทำให้เราไม่กล้าฝันไม่กล้าฝันว่าเรารวยเราจะมีแฟนสวยไหมเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นไหมเราจะมีสามีที่ดีหรือเปล่าหรือว่าเราคู่ควรกับอะไรหลายๆคนเนี่ย มันเอาจะแช่งตัวเองด้วยซ้ำว่าแบบเฮ้ย <coughs> sorry นะคะ อ๋อ sorry ค่ะ คือว่าอากาศที่นี่มันหนาวนะคะ อาจารย์เปิ้ลก็พยายามที่จะทำเสียงใสๆไว้นะ แต่ก็เสียงขุ่นมัวนิดนึงนะคะ ทีนี้ เดี๋ยว พอเราเนี่ย ขอบคุณค่ะนะคะเดี๋ยวขอดื่มน้ำก่อนนะคะ ทีนี้พอเราอ่ะ ได้รู้เรื่องของพลังในตน เรามีเป้าหมายใหญ่อย่างที่อาจารย์เปิ้ลบอกว่าพอต้นชีวิตนะคะ บรรดาบรรพบุรุษเราหรือว่าสิ่งแวดล้อมเราก็จะบอกเราว่าเรามีอะไรไม่ได้บ้างทำให้เราไม่กล้าฝัน ความที่เราไม่กล้าฝันเราเลยไม่เคยมีเป้าหมายที่จะพาตัวเราไปถึง อาจารย์เปิ้ลขอบอกตรงนี้เลยนะคะว่าขอพูดซ้ำย้ำอีกครั้งว่าให้คุณตั้งเป้าหมายเกินตัวเพื่อให้รู้ว่าศักยภาพเราไปถึง เขียนค่ะจงตั้งเป้าหมายเกินตัวเพื่อให้ศักยภาพเราไปถึงจงตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เกินตัวเพื่อให้เรียนรู้ว่าศักยภาพของเรานั้นไปถึงถ้าเราไม่ฝึกตั้งเป้าหมายใหญ่ไม่ฝึกที่จะเจ็บปวดจากความผิดหวังเราจะรู้ได้ยังไงอะว่าเราสามารถจะไปถึงจุดไหนได้บ้างถูกไหมตัวอาจารย์เปิ้ลเนี่ยเจ็บปวดมาหมดแล้วนะคะเล่นเองเจ็บเองนักเลงพอนะคะคืออะไรรู้ไหมตั้งเป้าใหญ่ ตั้งเป้าใหญ่พอมันไม่ได้ปุ๊บกลับมาร้องไห้แล้วไปต่อตั้งใหญ่กว่าเดิมอีกมันทำให้เรามีแรงดันมันทำให้เรามีความทะเยอทะยานมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมันทำให้ชีวิตเรามั่งคั่งนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้สำคัญมากทุกคนเขียนคนละหนึ่ง word เพื่ออาจารย์เปิ้ลนะคะจงตั้งเป้าหมายให้ใหญ่เพื่อให้รู้ว่าศักยภาพของเราไปถึงค่ะ ต้องให้รู้ว่าศักยภาพของเราเนี่ยต้องไปถึงแน่ๆเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อ2เหมือนกันที่ทำให้ชีวิตเราโชคดีมีขึ้นซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่า เจียมตัวไม่ต้องตั้งเป้าอะไรเงี้ยไม่ได้เลยค่ะต้องตั้งเป้านะคะ ตอนนี้อุณหภูมิที่นี่ก็อุ่นขึ้นมา11องศาแล้วตอนที่อาจารย์เปิ้ลตื่นมา10องศานะคะต่อมานะคะสุดท้ายข้อที่3บริหารความสุขต้องมีค่ะ งานบริหารความสุขต้องมาคนบางคนไม่รู้จักการบริหารความสุขคนบางคนชอบไปส่องคนอื่นแล้วเป็นทุกข์ว่าทำไมคนนั้นเป็นอย่างนั้นทำไมคนนี้เป็นอย่างนี้ทำไมคนนู้นเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์เปิ้ลคิดว่าเขาแบบหลงทางเขาหลงประเด็นไปนะคะเพราะจริงๆแล้วความสุขเนี่ยไม่ใช่จากสิ่งแวดล้อมต้องทำให้เรามีความสุขคุณรู้ไหมว่าอาจารย์เปิ้ลเนี่ยนะคะเดินทางทริปเนี่ยเป็นทริปปฏิบัติธรรมและจาริกแสวงบุญนะคะ11 วัน 10 คืนเนี่ยเช่นไป4สังเวชนียสถานนะที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะคะรวมถึงที่แสดงโอวาทปาติโมกข์ด้วยแล้วก็ที่สำคัญต่างๆที่เก็บบาตร ที่มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นอะไรเงี้ยโอ้โหอาจารย์เปิ้ลบอกเลยว่าเป็นทริปสู้ชีวิตมากถามว่าเอ๊ะถ้าเราบ่นว่าแบบเป็นการเดินทางที่เหน็ดเหนื่อยลำบากอะไรเงี้ยแบบขี้บ่นอะไรเงี้ย อาจารย์เปิ้ลก็บ่นค่ะแต่ว่าอาจารย์เปิ้ลไว้ในใจอาจารย์เปิ้ลรู้ว่ามาอย่างเงี้ยมันต้องลำบากอยู่แล้วแล้วความลำบากของเราอ่ะมันก็คือธรรมะมันก็คือความอดทนนะอย่าลืมนะคะใครเคยท่องบทสวดมนต์นะครับพระเจ้าสิทธัตถ์บ้าง ท่านบำเพ็ญบารมีถึง10 ชาติด้วยกัน10ภพชาติด้วยกันนะคะที่ทำให้ได้เป็นพระพุทธเจ้าไม่ใช่ปัจเจกพุทธเจ้านะปัจเจกพุทธเจ้าคือบรรลุความเป็นพุทธเจ้าแต่ว่าไม่ได้ออกจาริกแสวงบุญหรือว่าออกไปเผยแพร่พระธรรมเทศนาต่างๆเพราะว่าไม่ใช่หน้าที่นะคะแต่พุทธเจ้าเราเนี่ยทรงตรัสรู้แล้วก็สามารถที่จะออกเขาเรียกว่าอะไรนะออกเผยแพร่นะคะออกเผยแพร่เป็นภาระหน้าที่ในการโอบอุ้มสัตว์ทั้งหมดให้ไปด้วยกันทีเนี้ยเดินทางเหนื่อยมากนะโอ้โหบอกตรงๆเหมือนตกนรกเลยนะคือแบบโหดมากโหดร้ายมากนะคะแล้วก็แบบธรรมชาติมากอาจารย์เปิ้ลเหมือนถูกจับใส่ในขวดอะแล้วเขย่าอะ <laughs> 4-5 วันที่ไม่ได้ไลฟ์เนี่ยนะคือแบบถูกจับใส่ในขวดแล้วเขย่าอ่ะเดินทางวันละ7 ชั่วโมง8 ชั่วโมงเนี่ยติดต่อกัน 3-4 วันแล้วอากาศเนี่ยกลางวันเนี่ยคือร้อนกลางคืนเนี่ยคือหนาวนะแล้วที่ถามว่าเอ๊ะเอามาบ่นหรือเปล่าอาจารย์เมื่อจะพูดว่าเนี่ยถ้าไม่มีธรรมะนะใจจะทุกข์มากแต่พอมีธรรมะปุ๊บเนี่ยมันทำให้อาจารย์เปิ้ลรู้เลยว่าอ๋อตอนเนี้ยความอดทนอดกลั้นไม่ว่าจะเป็นคนสิ่งแวดล้อมสิ่งของอุณหภูมิสถานการณ์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นธรรมะนะว่าเราสามารถผ่านได้คือเราอยู่กับปัจจุบันแล้วให้นาทีแต่ละนาทีมันผ่านไปผ่านไปผ่านไปเหมือนเราเจอความทุกข์เรื่องเงินเราเจอความทุกข์เรื่องความรักเราเจอความทุกข์เรื่องเป้าหมายชีวิตไม่สมหวังนั่นแหละคืออยู่กับปัจจุบันและทำให้ทุกวินาทีที่อยู่กับปัจจุบันเนี่ยคือมันดีที่สุดเนี่ยเขาเรียกว่าการบริหารความสุขเพราะฉะนั้นในทุกวันของอาจารย์เปิ้ลเนี่ยมันจะเป็นวันที่มีความสุขหมดเลยนะคะอย่างวันนี้ที่ต้องพักโรงแรม5ดาวเนี่ย Highest นะคะตรงเนี้ย คือที่เนปาลไม่มีวัดไทยปกติอาจารย์เปิ้ลนอนพักไทยใช่ไหมทีนี้จะอยู่ที่เนปาล2 วันก็คือวันนี้แล้วพรุ่งนี้กลับละนอน2 คืนนะคะก็ดูสิเห็นไหมพอเราได้ความลำบากเรียบร้อยแล้วอะนะสวรรค์นะก็ส่งสิ่งที่ดีที่สุดให้เราคือรางวัลของคนที่สามารถไปได้ตลอดทริปก็จะต้องมาอยู่ที่5ดาวนะสาธุสาธุสาธุค่ะเข้าใจไหมขอหัวใจหน่อยใครฟังแล้วเข้าใจขอหัวใจหน่อย คือเรื่องราวมันไม่ได้แย่ทุกวันในวันที่แย่เราก็สามารถบริหารความสุขได้และเมื่อเราสามารถผ่านกระบวนการต่างๆไปได้อย่างมีคุณภาพอย่างมีพลังอย่างมีความสุขไม่พร่ำบ่นไม่สร้างความเดือดร้อน กฎแห่งกรรม กฎวิทยาศาสตร์กฎแห่งพลังจิตใต้สำนึกก็จะส่งโบนัสมาให้เราไง เนี่ยคืนนี้อาจารย์เปิ้ลนอนลงเมื่อคืนนอนโรงแรม5ดาวแล้วก็ทานอาหารเย็นบุฟเฟ่เป็นของแบบ5ดาวเลยของเนปาลเลยนะคะเพราะว่าตั้งอยู่ในจุดที่แออัดเนปาลที่ดินแพงมากเพราะฉะนั้นเวลาที่เราลำบากสุดๆลำเค็ญสุดๆเนี่ยคุณอย่าไปคิดว่ากูจะต้องลำเค็ญตลอดไปไม่นะพอเราผ่านไปได้คุณจะได้รับรางวัล คุณจะได้รับโบนัสคุณจะได้รับของขวัญเหมือนที่อาจารย์เปิ้ลได้รับโบนัสดูคุณดูสิอาจารย์เปิ้ลอยู่ในที่ที่5ดาวค่ะ คือเข้ามาเหมือนแดนสวรรค์เลยคือ5ดาวเลยได้รับการปฏิบัติกับบริกรที่แบบเยี่ยมมากพรีเมียมมากใครอยากโดนแบบนี้ใครอยากเจอทริปท่องเที่ยวฟ้าประทานคุณต้องฝึกบริหารความสุขและสิ่งสำคัญที่สุดอย่าขี้เหนียวห่วงหน้าเพจ Facebook คุณแชร์ไปเลยเวลาอาจารย์เปิ้ลทำบุญทอดผ้าป่าอาจารย์เปิ้ลไปเที่ยวที่ไหนกับกลุ่มเพื่อนกับคณะทริปหรือว่าห้องที่นอน5ดาวอ่ะคุณแชร์ไปไว้หน้าบ้านคุณคุณเสพค่ะคุณเสพเข้าไปเดี๋ยวมันจะลงไปในจิตใต้สำนึกพอลงไปจิตใต้สำนึกปุ๊บบางวันที่คุณกำลังเพลินๆอยู่คุณอาจจะอ้าวฉันมาอยู่ที่โรงแรม5ดาวเมื่อไหร่ฉันไปอยู่สถานที่ท่องเที่ยวเมื่อไหร่ฉันได้รับการเสพอะไรเนี่ยคนฉลาดลูกศิษย์รุ่นเก่าๆที่หายไปนะจะรู้ว่าเวลาที่อาจารย์เปิ้ลแชร์เรื่องการทำบุญเรื่องการไปเที่ยวเรื่องภาพโรงแรมเรื่องภาพอาหารเนี่ยเขาจะเห็นเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากเขาจะต้องรีบแชร์ไปไว้หน้าบ้านแล้วก็จะเสพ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 เลยแล้วก็ชอบดูด้วยนะว่าที่ท่องเที่ยวต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนี่ย แต่ว่าอาจารย์ไม่ได้โพสต์ในเพจหลักเนาะใคร follow อาจารย์เปิ้ลส่วนตัวบ้างแชร์ได้หมดเลยนะคะ follow ส่วนตัวก็แชร์ได้หมดเลยเห็นไหมอาจารย์เปิ้ลเดินทาง จากชายแดนของเนปาลด้วยสายการบินบุดดาแอร์บุดดาแอร์เป็นสายการบินลำเล็กนะเราก็จะมาถามท่านอาจารย์กอบว่าเอ๊ะบุดดาแอร์เนี่ยมันเป็นคำพ้องเสียงหรือว่ามันเป็นคำนี้จริงๆ ก็คือบอกว่าชาวเนปาลเนี่ยเป็นคนที่เหมือนนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวลาที่เขานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเขาจะเอาชื่อสิ่งนั้นมาตั้งเพื่อเป็นสิริมงคลต่อธุรกิจการงานของเขาบุดดาแอร์ก็หมายความว่าเป็นสายการบินพุทธเจ้านั่นเองนะคะโอ้ my god นะคะบินผ่านมาจะเห็นภูเขาหิมาลัยที่สวยงามมากนะคะแชร์เลยนะคะใครไป follow เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลแชร์มาที่หน้าเพจอีกทีนึงอาจารย์เปิ้ลจะสัญญาณดีเฉพาะอยู่ในโรงแรมนะคะพอออกข้างนอก outdoor สัญญาณกระตุกกระอาจจะไม่ได้โพสทันทีนะคะแต่คุณสามารถย้อนหลังได้เพราะฉะนั้นข้อที่3คือคุณจะต้องฝึกในการบริหารความสุขเหมือนที่อาจารย์เปิ้ลเล่าว่าพอเราอดทนอดทนอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีอะไรตลอดหรอกธรรมะค่ะ ความทุกข์ตั้งอยู่นะคะความทุกข์เกิดขึ้นความทุกข์ดับไปความสุขตั้งอยู่นะคะความสุขเกิดขึ้นความสุขตั้งอยู่ความสุขดับไปมันวนอยู่อย่างเงี้ยถ้าเราเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองเราจะเป็นคนที่ทุกข์มากแต่ถ้าเราเป็นคนที่ยืดหยุ่นว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเรื่องสุขเนี้ยมันผ่านมาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเรื่องทุกข์เนี้ยมันผ่านเข้ามาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันจะทำให้เราสามารถบริหารความสุขได้อย่างมีคุณภาพนั่นเองค่ะไหนใครคิดว่าวันนี้จะไปแชร์ทริปนะคะแสวงบุญอาจารย์เปิ้ลนะแชร์ไหมคะ ใครคิดว่าจะแชร์ไว้หน้าบ้านไว้เสพระวังนะจะได้มาแบบไม่รู้ตัว เหมือนได้มาเที่ยวกับอาจารย์เปิ้ลนะคะใช่ค่ะนะคะก็มีภาพทั้งทริปทั้งคณะเลยนะคะที่มาด้วยกันตรงนี้นะเอาละค่ะตอนนี้นะอาจารย์เปิ้ลจะต้องไปละเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะทานข้าวตอน 1:30 น.แล้วก็จะออกเดินทางประมาณ 2:30 น.นะคะทีนี้เพื่อนอาจารย์เปิ้ลเนี่ยอยู่ห้อง730นะคะเขาก็ตามอาจารย์เปิ้ลมันจะมีหลายห้องมากมีทั้งพักเดี่ยวพักกลุ่มพักรวมนะเต็มเลยนะทั้งโรงแรมเลยกระจายกันทั่วโรงแรมเลยนะเขาบอกว่าให้ไปที่นั่นเพราะว่า ท่านอาจารย์สุชนนะซึ่งเป็นเพื่อนเรียนปริญญาเอกอาจารย์เปิ้ลซึ่งวันนี้อาจารย์เปิ้ลจะไปทอดผ้าป่าวัดพระอาจารย์สุชนที่ท่านประจำวัดอยู่ที่สกอตแลนด์นะคะ ท่านก็ ให้พี่สาวมารอที่ห้องเพื่อนอาจารย์เปิ้ลที่ห้อง730นะคะเพื่อที่จะแต่งชุดสาลีนะสาลีให้อาจารย์เปิ้ลอาจารย์ไม่รู้ว่าจะใส่ได้กี่ชั่วโมงนะจะได้ใส่หรือเปล่าไม่รู้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลแต่งสาลีเสร็จอาจารย์เปิ้ลจะลงไปทานข้าวนะคะมีใครอยากเห็นอาจารย์เปิ้ลใส่ชุดสาลีบ้าง เดี๋ยวถ่ายภาพให้ดูไหม สาลีแขกอะนะคะ มีใครอยากเห็นบ้างนะคะขอบคุณการแชร์นะจ๊ะขอบคุณการแบ่งปันค่ะขอบคุณทุกพลังงานความรักนะคะ ไลฟ์นี้ดีมากๆนะคะ ไลฟ์นี้ดีมาก นะคะก็แชร์กันออกไปเลยนะคะส่งต่อพลังงานดีๆเนาะเพราะว่าถ้าเราไม่ส่งต่อพลังงานดีๆเนี่ยมันก็ไม่มีใครรู้กับเราถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องส่งต่อพลังงานดีๆอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะแล้วก็แชร์ออกไปเยอะๆมีความสุขเยอะๆนะคะเวลาที่เราแชร์ออกไปเยอะมีความสุขเยอะๆเนี่ยนะมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยนะคะได้เสพสิ่งที่เราเลือกอะไรที่มันไม่ค่อยดีก็อย่าไปเสพมันนะคะบางทีอาจารย์เปิ้ลก็ต้องแบบว่าควบคุมตัวเองเหมือนกันนะคะไปเจอเรื่องไม่ดีก็ไปเสพมาเงี้ยก็มีเหมือนกันนะคะไม่ใช่ไม่มีนะแต่ว่าเราก็รู้ตัวว่าถ้าเราเสพไปเยอะเนี่ยมันจะเป็นเรื่องไม่ดีสำหรับเรานะอะไรประมาณนี้อาจารย์ก็จะต้องคิดอย่างนี้นะคะเพื่อที่จะให้เราสามารถประคับประคองชีวิตให้เราราบรื่นได้นะคะแล้วใครที่เป็นรุ่นน้องนะคะรุ่นพี่ที่ยังไม่ได้เรียนคอร์สพลังเนรมิตนะคะก็ทัก inbox มาสิ่งสำคัญที่สุดของการเรียนการลงทุนกับการเรียนตั้งแต่อ่านหนังสือลงคอร์สเรียนไปสัมมนานะคะอาจารย์เปิ้ลว่าถือว่าสูงสุดในชีวิตคือการ coaching ค่ะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจจะ coaching กับอาจารย์เปิ้ลราคาพิเศษ ครั้งสุดท้ายในปีนี้เท่านั้นทักมาที่ inbox กับงานสัมมนาหน้ากล้องซุปตาพันล้านนะคะที่จะเจอกันวันที่4ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะอีกไม่กี่วันจะเจอกันนะคะเป็นกลุ่ม coaching แบบ private นะคะรับจำนวนหลักหน่วยไม่ได้รับหลักสิบนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากจะจองเนี่ยนะจองเข้ามาได้เลยนะคะเพื่อที่จะเข้าไลน์กลุ่มเนาะแล้วก็จะได้นัดหมายกันเจอกันที่โรงแรมโคราชโฮเทลวันที่4ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ welcome ทุกท่านนะคะขอรายละเอียดได้ที่ inbox ได้เลยสำหรับคนที่จะมา coaching เพื่อเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลนับแต่นี้เป็นต้นไปค่ะรับรองนะคะว่าได้สัมผัสอาจารย์เปิ้ลตัวจริงเสียงจริงนะคะแน่นอนนะคะแล้วก็ได้รับพลังจากการที่อาจารย์เปิ้ลเนี่ยไปบำเพ็ญบารมีมานะคะซึ่งตรงนี้ก็ขอให้พวกเราทุกคนนั้นมีความสุขค่ะโมทนาบุญกับทุกปัจจัยที่ส่งมาด้วยนะคะเจอกันในงานสัมมนาค่ะแล้วเจอกันในงานสัมมนานะคะในวันที่4ธันวาคมที่ถึงนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขได้มีเงินเข้า10ล้านพันล้านร้อยล้านจากทุกทิศทางแบบไม่มีเหตุผลทำอะไรก็ได้เงินนะคะไม่ทำอะไรก็ได้เงินความรักสดชื่นแจ่มใสมีพลังนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะขอทุกคนมีความสุขนะคะขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะเดี๋ยวดูซิว่าเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลอาจจะลงภาพนิ่งนะ ว่าใส่ชุดสาลีเป็นยังไงหรือมันอาจจะเป็นคลิปสั้นนะคะรักค่ะส่งรักส่งกอดขอหัวใจรัวๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์เปิ้ลหน่อยค่ะกำลังจะจบทริปแล้วสู้นะคะสู้สู้นะคะเจอกันค่ะเจอกันที่งานสัมมนานะคะรักค่ะรักค่ะ